สวัสดีในยามเช้าค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกๆท่านค่ะ มาพบกับแม่อรทัยน้องภูคำกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เช้านี้มาดูเด็กน้อยป่วนกันนะคะ กลางคืนไม่หลับไม่นอน ตื่นเช้ามาป่วนแต่เช้าเลยนะ FC ค่ะ <laughs> ภูคำครับมึง ดูทำ ตื่นเช้ามาป่วนแต่เช้าเลยนะครับผม <laughs> ป่วนแล้วป่วนแล้ว เอาเอา <laughs> เอาช่วยไหมครับตา ผมช่วยไหมครับ ผมช่วยไหมครับ <laughs> ทั้งแม่ทั้งลูกเลย เอา ทั้งแม่ทั้งลูกเลย เอา <laughs> ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับผม ไปแล้วนุ่น <laughs> ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับผม เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ป่วนแต่เช้าเลย ตานอนอิ่มไหมเพิ่นวะ ตาได้นอนอิ่มไหมเมื่อคืนเอาไป เอาไป <laughs> ไป <laughs> เอา <laughs> ชนกองอึแม่แล้ว <laughs> ชนกองอึแม่แล้ว ภูคำครับ ดูนะคะ ภูคำอรุณสวัสดิ์แม่แม่ครับผม ดูเด็กน้อย ดื้อแต่เช้าเลยนะครับผม เติมพลังก่อน เติมพลังก่อนครับ เติมพลังก่อนนะครับผม นะแล้ว เติมพลังแล้วนะ <laughs> อะไรแม่ไทยง่วงนอนไหมลูก นอนอิ่มไหมเมื่อคืน เมื่อคืนหนูนอนอิ่มไหมลูก ภูคำน้อยกวนเหรอ ภูคำน้อยก็ไม่นอนนะเมื่อคืนนี่ ภูคำน้อยก็ไม่ นอนเลยเมื่อคืน ฝนตกด้วย ฝนตกเลยเล่นฝนนะคะเล่นน้ำฝน <laughs> สวัสดีค่ะยัง ไหนสวัสดีค่ะยัง ค่ะก่อน อรุณสวัสดิ์แม่แม่ก่อนเร็ว ค่ะก่อนเร็ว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  เอ้ยสวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์แม่แม่ทุกท่านค่ะเสียงยังหวานแจ๋วเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะ <laughs> ลูกสาวคนสวย กับหลานชายขี้ดื้อ <laughs> ใช่ไหมภูคำ ภูคำขี้ดื้อไหม ไหนใครดื้อยกมือขึ้น ไหนใครดื้อยกมือขึ้น ไหนครับใครดื้อ ไหนใครดื้อ <coughs> ไหนใครดื้อยกมือขึ้น <laughs> ไปแล้วไม่ยอมรับตัวเองด้วยนะ <laughs> ไม่ยอมรับตัวเองเลยนะว่าตัวเองดื้อ <laughs> ไม่ยอมรับตัวเองเลยว่าใครดื้อนี่ นะ ภูคำดื้อไหมครับ ฮะ ภูคำดื้อไหม โอ้ <laughs> ภูคำดื้อไหม แม่อรทัยตอบแทนว่าดื้อสุดๆครับผม <laughs> ไปแล้ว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  ไปแล้ว ตั้งท่าจะป่วนแล้ว ตั้งท่าจะป่วนแล้ว <laughs> ตั้งท่าจะป่วนตาแล้วนี่ <laughs> ตั้งท่าจะป่วนตาแล้วครับผม ไปแล้วตาไปแล้ว <laughs> มีย้อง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 ไป แล้วหมุนกลับคืนนะ กลัวตาบ่เอ๊ะ <laughs> กลัวตาเลยบ่เอ๊ะ หนูน้อยกลัวตาเลยบ่ลูก <laughs> ดูนะทุกคน เอาแล้ว ตาครับ ตาครับเอา <laughs> ตาครับ ตาครับผมให้ผมช่วยไหมครับ <laughs> ให้ผมช่วยไหมครับ <laughs> ผมช่วยได้นะครับ <laughs> ผมช่วยได้นะครับผม <laughs> ผมขยันนะ <laughs> ดูนะคะทุกคน <laughs> หนุ่มน้อย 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 เอออ่ะหอมแก้ม <laughs> อะไรมาจุ๊บอะไรกันแต่เช้านี่ฮะ มาจุ๊บอะไรแต่เช้ากันเลยนี่ <laughs> จุ๊บกันแต่เช้าเลยนะเนี่ย ไม่อิจฉาตาร้อนกันหมดแล้วภูคำเอ้ย <laughs> อะไรลูก เดี๋ยวก่อน ให้พ่อทำความสะอาดเสร็จก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวค่อย ว่ากัน โอเคไหมคะ โอเคไหม โอเคเนาะ เนาะ <laughs> วิดูตา <laughs> ดูตาคนสวยสิ คุณแม่มือใหม่ ว่าไง แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้พ่อทำความสะอาดให้สะอาดก่อน หนูค่อยทานหญ้าต่อ นะคะ โอเคเนาะ โอเคยัง โอเคไหม อ๋อ โอเค อ๋อ พูดง่ายมากเลย ภูคำล่ะ ภูคำ จะดื้อไหม ภูคำจะดื้อไหม ฮะ โอ้ยังดื้อเหมือนเดิมครับผม <laughs> ภูคำบอกผมยังดื้อเหมือนเดิมครับผม โอเค นะคะ แม่ๆในคลิปนี้ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้เราด้วยนะคะ ขอกำลังใจให้กับน้องภูคำแล้วก็แม่อรทัยของเรากันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย